แซวสนั่นแอฟเขินหนักมาก โพสต์บอกชอบตัวเองเวลาอยู่กับเธอ นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักคุณแม่ลูกหนึ่งที่ยังสวยเป๊ะ ทั้งรูปร่างและหน้าตา อย่างแอฟทักษอร คุณแม่ของน้องปีใหม่ โดยเราจะเห็นไลฟ์สไตล์ของแม่แอฟที่เป็นสาวเรียบร้อย พูดน้อย และเขินทุกครั้งเมื่อเจอศิลปินในดวงใจ หรือดาราหนุ่มรุ่นน้องงานดี อย่างล่าสุดแม่แอฟร่วมงานกับบิวกิ้น พุฒิพงศ์โดยแม่แอฟก็มีท่าทางเขินหนักมากตลอดการสัมภาษณ์ และได้ขอเซลฟี่กับหนุ่มบิวกิ้นด้วย โดยแม่แอฟได้โพสต์โมเมนต์น่ารักน่ารักลงอินสตาแกรม แอทแอฟ underscore ทักษอรพร้อมข้อความระบุว่าชอบตัวเองเวลาอยู่กับเธอ แฮชแท็กสามแซบแฮชแท็กสามแซบบิวกิ้นแฮชแท็กวันนี้แฮชแท็กสามสาม เอช ดี แอทบีบิวกิ้นแอทชม is material girl แอทกันชัย แอทโพลีพลัส underscore จัด underscore ให้ ขอขอบคุณภาพแอฟบิวกิ้นภาพแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ